สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ยูทูบ ท่านนะครับ วันนี้ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนสิ้นปีนะครับ เป็นต้นเดือนของเดือนธันวาปีหกหกนะครับ ก็ส่งท้ายปีเก่านะครับ กับเหรียญนะครับหลวงพ่อพวงนะครับ ธรรมสาโลนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตรงนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่ง นะครับรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ เลขหนึ่งอยู่ใต้ฐานนะครับ นะครับ วัดโคกตาสิงห์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เหรียญสวยนะครับ ถ้าน่าสนใจนะครับยินดีแบ่งปันเช่นกันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ ถ้าชอบก็ ทักเข้ามานะครับคุยกันนะครับ นะครับเหรียญนะครับ หลวงพ่อพวงนะครับธรรมสาโลนะครับ วัดบุรีรัมย์นะครับ อ่านะครับพอพานอยู่ที่สังคตินะครับ เลขหนึ่งอยู่ใต้ฐานนะครับ สวยทีเดียวนะครับ หากชอบนะครับก็ ทักเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับ ครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ